สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดยอดผอ.โรงเรียนขับรถลงเขากว่า 22 กิโลเบิกเงินเยียวยา 2,000 บาทให้ผู้ปกครองเมื่อวันที่ 13 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่านายณรินทร์โชติเมืองใจล่าผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ตาแมวและนางสาวประภาวรินทร์วิเชียรสรรครูผู้ช่วยโรงเรียนแม่ตาแมวตำบลเจดีหลวงอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายต้องขับรถขึ้นลงเขาเพราะเส้นทางทุรกันดารมีทั้งหลุมลึกร่องน้ำและหน้าผาสูงชันข้างทางโดยใช้ทั้งรถยนต์ส่วนตัวและจักรยานยนต์จากที่ตั้งของโรงเรียนซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติดอยหลวงซึ่งมีระยะทาง 11 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางกว่า 30 นาทีเพื่อเดินทางไปเบิกเงินจำนวน 44,000 บาทที่ธนาคารในตัวอำเภอแม่สรวยและนำกลับมามอบให้กับผู้ปกครองนักเรียนที่โรงเรียนบ้านแม่ตาแมวรายละ 2,000 บาทจำนวน 22 คนรวมระยะทางไปกลับจากโรงเรียนบ้านแม่ตาแมวถึงถนนทางขึ้น 22 กิโลเมตรการเดินทางใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงโดยนายนรินทร์โชติผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดเผยว่าเมื่อทางโรงเรียนได้รับโอนเงินก็เร่งเบิกจ่ายมาให้ผู้ปกครองทันทีเพราะมีข้อกำหนดที่จะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน 3 วันหลังจากทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโอนเงินมาสำหรับโรงเรียนบ้านแม่ตาแมวการเดินทางคืออุปสรรคเพราะหากฝนตกจะไม่สามารถขึ้นลงได้เลยเพราะเป็นเส้นทางที่ทุรกันดารอย่างมากแต่ด้วยหน้าที่ของครูและผู้บริหารการศึกษาก็ต้องเร่งดำเนินการให้ผู้ปกครองโดยทั้งหมดเป็นชาติพันธุ์อาคาทั้งนี้หลังจากมอบเงินแล้วทุกคนที่ได้รับเงินจำนวนดังกล่าวต่างดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รับเงินช่วยเหลือครั้งนี้ด้านนางแรมใจอางีกุผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ตาแมวกล่าวว่าดีใจมากที่ได้รับเงินจำนวนนี้และจะนำไปใช้จ่ายสำหรับลูกทั้งซื้อชุดนักเรียนรองเท้าอุปกรณ์การเรียนบางอย่างเพราะที่ผ่านมาครอบครัวไม่มีรายรับเลยทำให้ลูกต้องใส่เสื้อผ้าชุดเก่ารองเท้าที่ขาดโดยเฉพาะช่วงโควิดเรียกได้เลยว่ามีแต่รายจ่ายรายรับไม่ค่อยเข้าถึงครอบครัว รายรับไม่เข้าครอบครัวเพราะทำอาชีพเกษตรกรปีหนึ่งก็จะได้รายรับแค่ครั้งเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ